สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ นี่คือหนังสือที่เราใช้เรียนกันใช่ไหมคะเด็กๆ เล่มแรกคือหนังสือเรียนค่ะ และเล่มที่สองคือหนังสือแบบฝึกหัดนะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของกีฬานะคะ แล้วก็ความปลอดภัยในการเล่นกีฬานะคะ Sports and safety Sports and safety เนื้อหาที่เราเรียนกันจะยังอยู่ในยูนิตที่สองค่ะ Play safe ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียน ตอนนี้เลยนะคะ เปิดไปที่หน้าที่ ยี่สิบสอง ค่ะเรามาทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่แล้วกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามในคลิปที่ครูจะเปิดต่อไปนี้เลยนะ
Students' Book, Unit two, Lesson two. Exercise one. Listen, point and repeat.
Life jacket. Gloves. Elbow pad. Knee pad. Goggles. Helmet. Twisted ankle. Hurt.
จากนั้นค่ะ ให้นักเรียนเลื่อนไปดูในหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ หนังสือเรียนหน้าที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ใน exercise ที่ สาม ค่ะ โจทย์บอกว่า listen and number ให้นักเรียนฟังและเติมตัวเลขลงไปนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะว่าในคลิปเนี่ยพูดถึงภาพไหนก่อนหลังตามลำดับนะคะ หนึ่งถึงสี่ ค่ะ
Students' Book, Unit two, Lesson two. Exercise three. Listen and numbers.
One.
I am going to go skateboarding. Could you give me some advice?
Sure, there are three things to remember when you go skateboarding. First, always wear a helmet. You can't go skateboarding if you don't wear a helmet. Second, wear knee pads and elbow pads. And third, don't go skateboarding on the street.
Okay, I've got a helmet. I'm going to buy knee pads and elbow pads.
Two.
Ow! Peter, are you okay?
No, my knee hurts.
Oh dear, let's have a look. Three.
What's wrong, Jane?
I've got a cold. I went sailing yesterday.
You should go home and have a rest.
Yes, you are right.
Four.
Ow!
What's wrong, Nick?
I have a twisted ankle.
Oh dear, let's have a look.
นักเรียนเติมตัวเลขได้ถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ก็คือภาพ C ค่ะ เขาขอคำแนะนำนะคะ จากคุณหมอในการเล่นสเก็ตบอร์ดค่ะ ภาพที่สองนะคะ หัวเข่าเป็นแผลค่ะ ภาพ D ค่ะ เติมหมายเลขสามลงไปนะคะ เขาเป็นหวัดค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขาไปล่องเรือมานะคะ แล้วก็คำตอบข้อสี่ก็คือข้อ A นะคะ ข้อเท้าแพลงข้อเท้าพลิกค่ะ เพราะว่าเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่นะคะ นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ ตามที่นักเรียนเห็นในคลิปต่อไปนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนเติมคำตอบลงไปนะคะ ตัว T หรือว่าตัว F ค่ะ จากที่นักเรียนฟังเนื้อหาไปเมื่อตะกี้ในคลิปนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ Tom is going to buy knee pads. Tom is going to buy knee pads. Tom จะไปซื้อที่คาดเข่านะคะ ที่คาดเข่า ตอบตัว T หรือว่าตัว F คะ จากที่นักเรียนฟังในคลิป คำตอบก็คือ true นะคะ true ถูกต้องค่ะ เนื้อหาจะมาจากเมื่อตะกี้เลยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะในข้อที่ที่สองนะคะ Peter's knee is hurt นะคะ Peter's knee is hurt นะคะ เข่าปีเตอร์เนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ หัวเข่าถลอกนะคะคำตอบตัว T หรือว่าตัว F คะเด็กๆ คำตอบก็คือ true นะคะ ตัว T ค่ะ ต่อไปค่ะในข้อที่สาม Jane's elbow is hurt ข้อศอกของเจนเนี่ยบาดเจ็บนะคะ ถูกต้องไหมคะเด็กๆ เมื่อกี้มีเจนไหมคะ เจนเป็นหวัดนะคะ เจนเป็นหวัดไม่ได้ข้อศอกเจ็บนะ คำตอบก็คือ false นะคะ ตัว F เขียนลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่สี่นะคะ Nick has a twisted ankle นะคะ Nick เป็นยังไงคะ ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนะคะ คำตอบแน่นอนค่ะ true นะคะ เขียนตัว T ลงไปเลยค่ะเด็กๆ เขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ ในหนังสือเรียนตอนนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ครูจะมีตัวอย่างนะคะ วิธีการถามแล้วก็ตอบนะคะ ถามว่าคนคนนี้หรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับเขา เขามีอาการบาดเจ็บนะคะ ตรงไหนยังไง เราสามารถใช้ประโยคนี้ถามได้นะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ดูจากภาพก็คือเจ็บข้อศอกใช่ไหมคะ เจ็บข้อศอก เราถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ย หรือว่าถ้าเรารู้จักชื่อเนี่ย เราก็เราก็อาจจะถามได้เลย เขียนชื่อ พูดชื่อของเขาลงไปเลยนะคะ ตัวอย่างในข้อที่หนึ่งค่ะ What is wrong with Jane? What is wrong with Jane? เกิดอะไรขึ้นกับเจนนะคะ What is wrong with Jane? สมมุติว่าคนนี้ชื่อเจนนะคะ คำตอบที่นักเรียนเห็นจากในภาพก็คือ Her elbow is hurt. Her elbow is hurt. ข้อศอกของเธอเนี่ย ข้อศอกของเธอนะคะ ได้รับบาดเจ็บค่ะ เจ็บนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูในภาพที่สองนะคะ ข้อเท้าพลิก ข้อเท้าแพลงนะคะ เราถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ กับเท็ดนะคะ เราใช้ประโยคนี้เลยค่ะ What is wrong with Ted? What is wrong with Ted? สมมุติว่าคนคนนี้ชื่อเท็ดนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับเท็ดคะ คำตอบจากในภาพก็คือ He has a twisted ankle. He has a twisted ankle. เขามีอาการข้อเท้าพลิกนะคะ ข้อเท้าแพลง มาดูในภาพที่สามค่ะ เป็นหวัดใช่ไหมคะอ่าคำถามก็คือ What is wrong with หญิง What is wrong with หญิง สมมติว่าคนคนนี้ชื่อหญิงนะคะเกิดอะไรขึ้นกับหญิงคะ She has a cold. She has a cold. Has a cold เป็นสำนวนนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเธอหนาวนะตอนนี้ แปลว่าเธอเป็นหวัดค่ะ She has a cold. Has a cold แปลว่าเป็นหวัดนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ หัวเข่าเจ็บนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับคนคนนี้นะ เราถามประโยคนี้เลยค่ะ What is wrong with Kim? What is wrong with Kim? สมมติว่าคนคนนี้ชื่อคิมนะคะ เขาเป็นผู้ชายด้วย คำตอบจากที่เห็นในภาพก็คือ His knee is hurt. His knee is hurt. นี่คือตัวอย่างนะคะ ประโยคคำถามถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนี้นะคะ เราใช้ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า what What is wrong with นะคะ หลังจากนั้นนักเรียนดูตัวอย่างไปแล้วใช่ไหมคะ ประโยคคำถามถามอาการเจ็บป่วยของผู้อื่นเนี่ย เราถามยังไง ทีนี้ค่ะครูมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการใช้ verb ค่ะ verb ที่เหมาะสมกับกีฬาชนิดต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่เราใช้คำว่า play ใช่ไหมคะ play แปลว่าเล่นค่ะ ใช้กับกีฬาใช่ไหมคะ แต่ทีนี้นักเรียนเห็นสังเกตนะคะ มีคำว่า go กับกีฬาชนิดต่างๆด้วยใช่ไหมคะ เราใช้ verb ตัวนี้ยังไงกับกีฬาชนิดไหนนะคะ เราจะแยกประเภทได้อย่างไร สังเกตนะคะ go กับ play เนี่ยเป็น verb เหมือนกันนะคะ go นะคะ แปลว่า ที่เรารู้กันก็คือคำว่า go แปลว่าไปใช่ไหมคะ play แปลว่าเล่นค่ะ เราจะแยกใช้กับคำนามที่เกี่ยวข้องกับชื่อกีฬาเนี่ย กีฬาแต่ละชนิดเนี่ยใช้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แยกง่ายๆเลยค่ะ go เนี่ยจะตามด้วยกีฬาที่เติม ing อยู่ข้างหลังนะคะ และคำว่า play ค่ะ จะตามด้วยคำนามเลยค่ะ play เนี่ยจะใช้กับกีฬาที่ต้องมีการแข่งขันนะคะ หรือว่าเป็นเกมกีฬาที่ต้องใช้ลูกบอลเนี่ยเป็นอุปกรณ์นะคะ นี่คือข้อแตกต่างค่ะ ทีนี้เรามาแยกกันค่ะว่ากีฬาชนิดไหนบ้างที่เราเราใช้คำว่า go ค่ะ เป็นคำนามนะคะ ซึ่งคำนามเออเป็นคำกริยานะคะ ซึ่งคำกริยาเนี่ยจะอยู่หน้า verb ที่เติม ing นะคะ ของกีฬาแต่ละชนิดค่ะ เช่น กีฬาชนิดแรกนะคะ go skateboarding go skateboarding เราไม่ใช้คำว่า play skateboarding นะคะ เราใช้ verb ตัวนี้เลยค่ะคำว่า go นะ ต่อไปค่ะ go sailing go sailing go skiing go skiing go climbing go climbing go cycling go cycling และคำสุดท้ายค่ะ go surfing go surfing นักเรียนสังเกตเลยนะคะ หลังคำว่า go เนี่ย verb อีกก็จะเติม ing นะคะ กีฬาที่เติม ing นะ สังเกตง่ายๆนะคะ ต่อไป play ค่ะ play อะไรบ้าง เล่นอะไรบ้าง play football play tennis play ping pong play baseball play basketball สังเกตเลยนะคะคำว่า play เนี่ยเป็นคำกริยานะคะ ซึ่งพอใช้คำว่า play แล้วจะตามด้วยคำนามนะคะ ใช้กับกีฬาที่ต้องมีการแข่งขันนะคะ เด็กๆจำไว้เลย หรือต้องเป็นเกมกีฬาที่ต้องมีลูกบอลเป็นอุปกรณ์ด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะครูมีการบ้านให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ สิบเก้า ค่ะ ข้อที่ สาม กับข้อที่ สี่ นะคะ ข้อที่ สาม นะคะ ก็ให้นักเรียนดูจากภาพนะคะ แล้วว่าและเติมคำตอบลงไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนั้นนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนไม่ได้ดูคลิปของครูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย นักเรียนจะเติมคำตอบลงไม่ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ ใน exercise ที่ สี่ นะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเก้า เนี่ย ให้นักเรียนเลือกนะคะ ว่ากีฬาชนิดไหนเนี่ย ให้เติม verb คำว่า go หรือว่า play นะคะ เลือกให้เหมาะสมกับกีฬาชนิดนั้นๆด้วยนะคะ ให้เติมคำว่า play หรือว่าคำว่า go ลงไปนะเด็กๆ หลังจากนั้นส่งการบ้านมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .หก สอบถามครูมาได้เลยค่ะในไลน์ส่วนตัว หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วค่ะ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ ทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย